สวัสดีครับ Modern Warfare สอง ครับผม เรายังคงเรายังคงเป็น หนึ่งสี่หนึ่ง เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็หนีรอดออกมาได้แล้ว โอเค ต้องการตัวที่สุดกัปตันไพกับโซฟนั่นเอง
We got one good U M P.
เรามี อี เอ็ม พีลูกเดียว
They've got a thousand.
พวกมันมีเป็นพัน
We don't even know if Makarov's intel's any good.
เราไม่รู้ว่า ข้อมูลจากมาคารอฟมันจริงแค่ไหน
Price?
กัปตันไพ
Price?
กัปตันไพ
The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on earth.
สมองคนในยาม เช้ามันไม่เคย คิดหรอกว่านี่คือวัน สุดท้ายของโลก
But I think that's a luxury, not a curse.
แต่ผมคิดว่ามัน เป็นพรอย่างหนึ่ง ไม่ใช่คำ สาปการได้รู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย
To know you're close to the end is a kind of freedom.
เหมือนเป็นอิสรภาพอย่างหนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการปล่อยวาง
Good time to take inventory.
แพ้อาวุธ
Outgunned,
แพ้จำนวน
outnumbered, out of our minds, on a suicide mission.
ความคิด บ้าๆกับภารกิจ ฆ่าตัวตายแต่ทรายและหิน
But the sand and rocks here, stained with thousands of years of warfare, they will remember us
นั้น อยู่มาเป็นพันปีท่ามกลางสงคราม ผู้คนจะ จดจำเราในวัน นี้
for this. Because out of all our vast array of nightmares, this is the one we choose for ourselves.
เพราะว่า ในบรรดาฝัน ร้ายทั้งหมดที่มี มา นี่คือฝันร้ายที่เราเต็มใจเลือกไป เผชิญ
We go forward like a breath exhaled from the earth,
เราพุ่งไปข้างหน้า ราวกับลมหายใจของโลกใบนี้
with vigor in our hearts and one goal in sight.
ด้วยความกล้าหาญในจิตใจ และเป้าหมายที่อยู่ข้างหน้า
We
เรา
will
จะ ฆ่ามัน
kill him.
โอเค ถึงเวลาไปตามไล่เชฟเพิร์ดนะฮะ โดยอาวุธที่มีอยู่ทั้งหมดของเรา ฉันจะรอพวกมึงอยู่ที่จุดรับตัว สามชั่วโมง ไม่ต้องรอ นี่คือตั๋วบินเที่ยวเดียว งั้นก็โชคดีนะสหาย พรางตัวโคตรเนียนอะ โอเค มันบอกว่าเป็นตั๋วทางเดียว นี่คือ จะไปไม่กลับใช่ไหมเนี่ย เห็นบางอย่างเป็นลูกน้ำ ถ้ำน่าจะอยู่บริเวณหน้าผา โอเค มากับ Intervention เอ็ม สองร้อย นะครับผม กับ Vector หรือ Chris นั่นเอง โอเค โอเค หยุดก่อน กองลาดตระเวนนะครับผม ดูเหมือนข้อมูลจากมาคารอฟจะเป็นจริง มีอยู่เจ็ดตัว รหัสที่เราได้มา หวังว่ามันคงจะคุ้มเสี่ยงนะ โอเค ดักฟังวิทยุมัน ไอเชียสองตัวกับหนึ่งตัวกำลังไปทางนั้น และตรงนี้นะครับผม โอเค จัดการทางขวามือ โอเค มันจัดการทางซ้ายมือ พร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง ยิง มา เรียบร้อย นึกถึงวันวาน โอเคต้องรีบลงไปนะก่อนที่มันจะมา โอเคไป วิ่งไปที่รถ หลบอยู่หลังรถ พร้อม โอเคมันเดิมยิง ยิงเข้าไปมาหนึ่ง เรียบร้อย โอเคไม่มีเวลามากเดี๋ยวมันมาเจอศพนะครับผม โอเค เกาะ โรยตัวนะครับผมไป กดคลิกซ้ายเพื่อเบรก โอเคสองตัวข้างล่าง โอเคหย่อนเชือกลงไป จิ้มมัน ตายแบบเงียบๆเรียบร้อย เขาแค่หลับไป โอเค ในอาคารแบบนี้ต้อง ปืนเวกเตอร์นะฮะ เฮ้ยข้าศึกข้างหน้า อย่าเพิ่งยิงมัน เดี๋ยวคนอื่นมาเจอศพนะฮะ เฮ้ยกองลาดตระเวนกำลังมา รีบหลบ โอเคหลบตรงนี้ ปล่อยมันไปอย่าเพิ่งยิง โอเคมันวอลบอกกัน ว่ามันติดต่อกับใครบางคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้นะฮะ เหมือนว่าพายุฟังพายุฟังถุยพายุทรายกำลังมา สัญญาณอาจจะขาดหายไปเพราะฉะนั้น มันจะส่งอีกทีมหนึ่งไปตามหามัน โอเคตัวสูบบุหรี่จัดการมัน หรือจะปล่อยมันไปก็ได้ แต่เราจะจัดการมัน ตรงนี้เคลียร์ตามกัปตันไป ใจเย็นๆในที่ห้องนี้เยอะว่ะ ใจเย็นเลย โอเคสองตัวกำลังมาเพิ่งยิง เราต้องอ้อมไป ทางซ้ายมือนะคืออันนี้เป็นช่องตรงนี้ เฮ้ย สองตัวข้างหน้า โอเคเหมือนกันพร้อมกันสามสองหนึ่ง ยิง เคลียร์ไป reload ให้พร้อม โอเคครับผม ดูเหมือนว่ามันจะรู้แล้วว่าเรามา โอเคตัวข้างบน กัปตันจัดการเอง โอเคเนี่ยมันจะส่งคนมาเช็คนะฮะมันรู้แล้วว่าคนมันเริ่มขาดหายติดต่อไม่ได้ เร็วกัปตัน ตายแบบไม่รู้ตัว เยี่ยม เอาละ มันจะบรีชเข้ามา มันจะดับไฟด้วย แล้วก็เตรียมตัวพร้อมที่จะบรีชเข้ามา breaching breaching โอเค area clear เช็คมุมให้ดี มันอยู่ที่นี่ เปิดฉากยิง แฝงลูกเกียงเข้าไป แล้วก็เปิดฉากยิงกับมัน โอเค ยิงข้างหน้านะครับผม มันเสือกใช้ laser sight ไง รู้สิว่ามันอยู่ไหนอ่ะ ต้องระวังตัว flank ตัวนั้นหนึ่ง เสือกใช้เลเซอร์อ่ะ บอกเลยผิดพลาดแล้วมึง เฮ้ย flank ด้านหลัง ขอบคุณมากครับกัปตันที่ยิงให้ เมื่อกี้แสบตาไปชั่วขณะสิ เจอระเบิดแสงเข้าไป เคลียร์ไหม ไร้วี่แววของ laser sight แสดงว่าเคลียร์ เฮ้ย ข้างหน้า ยังไม่เคลียร์ โอเค เคลียร์ มุก ไป โอเคผมออกมาข้างนอก โอเคไทยมาละ เชฟเพิร์ดบอก โอเค มันบอกให้เราใช้ shield นะ แต่เราจะไม่ใช้ เราจะใช้ sniper แบบนี้ ส่องยิงมันเลยไปนั่นไง โอเค อย่างนี้ส่องยิงเข้าไป เฮ้ย ดูแล้วครับ เป็นไร กัปตัน ผมจัดการเอง เฮ้ย กำลังเสริมมันมา ยิงก่อนที่มันจะยิงเรา ยิงไม่โดนละสิ พวกโง่ เฮ้ย ครับผม ครับผม โอเค ไม่ต้องใช้แล้วกัปตัน ผมยิงเคลียร์เรียบร้อย คือถ้าเราใช้ไอเชี่ยนั่นน่ะ มันจะเดินมาเลย แต่ผมอยากจะเก็บ intervention ไว้ เผื่อได้ใช้ ยิงหงยิงฮอก็ว่ากันไป เวกเตอร์ เคลียร์ไหม เคลียร์ ดันไป เฮ้ย มันมาแล้วว่ะ ไม่มีเวลาแล้ว หนึ่ง สอง ไป มันใช้โล่เหมือนกันว่ะ ต้องระวังถังระเบิดให้ดีนะผมนั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ เฮ้ย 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 บอกให้เราใช้ชิลแต่เราไม่ใช้ มันจะเสี่ยงตายหน่อยนะฮะ เคลียร์ ถังระเบิดวัตถุ Wi-Fi มันใช้ชิล เราต้องใช้ระเบิด กัปตันบอกเมื่อกี้ เคลียร์ไหมตรงนี้ ค่อนข้างเคลียร์ เฮ้ย ไม่เคลียร์หนึ่งตัว ยิงแขนมันก็ได้ เสือกโผล่แขนออกมานะครับผม เฮ้ย ข้างหน้า เฮ้ย ใช่มันโยนระเบิด ไม่ต้องโยนมา เคลียร์ไหม เคลียร์ ได้ยินเสียง ตัน ยิงอัดเข้าไป reload ให้พร้อม ค่อยๆเคลื่อนที่เข้าไป เฮ้ย หนึ่ง สอง เชือกใครไม่รู้อะ สวัสดีจ้า ตูม เฮ้ยเฮ้ย reload โอเค ถังระเบิดใส่พอดีเลย เฮ้ย สกาพร้อมกับ thermal scope มันใช้ควันพรางตาเลยจ้ะ เพราะฉะนั้นใช้ thermal นี่แหละ ยิงอัดมันเข้าไป ยังไงอะไรขาวๆยิงไป เฮ้ย โล่ หนึ่ง สอง เฮ้ย มันหันข้าง มันหันข้าง มันล้มมันเซมันเซยิงขา ตรงนั้นเฮ้ย reload พอดีเลยโชคดีไปนะมึง โลอีกตัวหนึ่ง ยิงให้เซ ล่วง ไปตรงนั้น ไปอีกตัวอีกตัว แฟงเหรอจ๊ะ เคลียร์ไหมเคลียร์ ผมจะเข้าห้องตรงนั้นไปเพราะไอ้ตรงนี้อันตราย ระเบิดแสงนำร่องเฮ้ย เกือบเกือบ โอเค มันก็ร่วงเหมือนกันนะครับผม ไปแฟงตรงนี้เลย เสียง เฮ้ยอีกตัว อีกสองตัวเลยเฮ้ย reload reload หลบหลบหลบถอยถอยถอย reload พร้อม เอาไปดันต่อ หนึ่งสองลูกเกี้ยง ยังไงกระเด็น ไม่เคลียร์ ไปกับตันยิงให้ละเฮ้ยอย่างไรแดงๆยังไม่ตายเลยจ้ะ โอเคข้างหน้า ยิงโอ้ยเหี้ยปิดประตู ปฏิเสธโกอีเกิลต้องการให้ระเบิดทำงานภายในสามนาทีจัดการให้เสร็จเลิกกัน มันปิดตายว่ะ breach ประตูเลย โอเค breach ประตูเข้าไปนะฮะ มันเป็นทางเดียว หุย ใครทำอะไรจ๊ะ อีกตัว เคลียร์ไหมเคลียร์ทุกหน่วยโปรดทราบนี่คือโกอีเกิลที่นี่ถูกเจาะแล้ว ผมขอใช้คำสั่ง หนึ่งหนึ่งหก บี ถ้าใครยังติดอยู่ในนี้คุณจะตายอย่างมีเกียรติ เชฟเฟิร์ดเลิกกัน ไปเปิดประตูเร็ว โอเคเปิดประตูเร็วๆเลย แล้วก็รีบออกไป มันจะระเบิดภายในสามนาที เฮ้ย ทันไหมทันไหม อือหือไม่ทันโดนระเบิดตูมตาม เป็นโกโก้ครันเอ็กคาลิเบอร์นี่คือโกอีเกิลภารกิจยิงจู่โจมเป้าหมายอันตรายกำลังเข้าใกล้ ตำแหน่งห่างจากท่านแค่ร้อยเมตรเองนะครับ ฉันไม่ได้แนะนำ นี่คือคำสั่ง รับทราบภารกิจยิงเผาขน เฮ้ยหมอบลงเร็ว เชฟเพิร์ด
ไอเชฟเพิร์ดมันไม่เคยสนเรื่องนี้เลยจริงๆ
มันไม่มันไม่เคยแคร์ว่าจะยิงระเบิดใส่พวกตัวเองหรือไม่นะฮะ
ไปเร็วตามมา
ไอ้พวกนี้ก็เมาหมัดกันไป
ทิศตะวันตกไปเร็ว
โอเคไปไม่มีเวลามายิงพวก พวกนี้แล้วนะครับผม
ท่านครับมีพายุทรายเสี่ยงเกินไปที่จะบินขึ้นตอนนี้ครับ
นั่นไงกำลังเสริมมัน ยิงอัดเข้าไป เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเลยจ้า อีก intervention อยู่ไหนนี่ไง คืนมา เคลียร์ไหมโอ้โหแตกกันเป็นหมู่คณะ กำลังเสริมหมดยัง เฮ้ยในบ้านตรงนั้น ลูกเกียงนำร่องสาดยิง reload เคลียร์ไหมเคลียร์ไม่เคลียร์ เคลียร์ครับผม
เข้าอุโมงค์ไปมันจะหนีแล้ว
โอเคต้องรีบไป
เชฟเฟิร์ดมันพูดถึงโซดีแอคคงจะเป็นแม่น้ำในบริเวณ